มัน รู้จะไม่เรื่องนี้ รู้จะไม่เรื่องนี้
ไม่แต่วันนั้นไปเรียน
โมได้บีดิ
ไปเลย
ไม่ต้อง มาได้รู้
ผมจะที่ตำรวจตชด
ไปเรียน
จิมข้างใน
อ๋อซึ่งตัวเนี่ยให้นั่นเอาเบี้ยประกันตัวแล้ว
ประกันตัวเราเคยติดต่อไปเดียว
ไม่ค่ะ
แต่วันนี้มันเป็นไม่จับเลยเนาะ
ถ้าเราไปเร็วนั้นก็เนี่ยไปตั้งที่ด้านเลยกันที่ก่อนเนี่ย นั้นให้เตรียมเบี้ยประกันตัวไป3 เบิ้ลถึง5 เบิ้ลอ่ะ
ก่อนว่ากันแต่เอาเรื่องไม่จับนี่ก่อนแล้วกันนะไม่จับนะครับนะกองศาลจังหวัดชุมพรนะ อันเดี๋ยวพี่อ่านดูตามปีเลยนะ ที่จอจาน 47/2568 นะไม่จับปกติ18 กุมภาพันธ์ นะ2568เข้าใจนะ ไม่จับออกมา เดือนที่แล้ว นะ ออก คำรองกันนี่นะครับนะ จากไหนสถานีตำรวจภูธรเมืองชุมพรนะ กระทำความผิดฐานเป็นผู้สนับสนุน ในการกระทำความผิด ฐานฉ้อโกงประชาชน เป็นผู้สนับสนุนในการกระทำความผิดฐาน โดยทุจริตหรือโดยหลอกลวง นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอม ไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์ อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน และเปิดหรือยินยอมให้บุคคลอื่นใช้บัญชีเงินฝาก บัตรอิเล็กทรอนิกส์หรือบัญชีอิเล็กทรอนิกส์ของตนโดยมิ ได้มีเจตนาให้ใช้เพื่อตนหรือเพื่อกิจการที่ตนเกี่ยวข้องนะ วันนี้ข้อมูลส่วนตัวของน้องถูกต้องไหมนี่เด็กบัตร เด็กปีตามบัตรประชาชนนะ จะต้องควบคุมตัวน้องไปยังสถานีตำรวจภูธรเมืองชุมพร ไม่จับนี้ เราเข้าใจในเรื่องของไม่จับเนี่ยมาข้อนี้เข้าใจยัง นะเรามีสิทธิ์ที่จะให้การไม่ให้การก็ได้นะ กับให้การเราใจอาจจะใจในการพิจารณาของศาลนะเรามีสิทธิ์จะปรึกษาผมจะได้นะญาติก็อยู่นะตาก็อยู่คนที่เราไว้ใจเรานะครับได้ในการควบคุมตัวแบบนี้นะ ในเรื่องไม่จับเนี่ย เราพอจะรู้ไหมเกิดจากอะไร
รู้ว่าบัญชีม้าค่ะเปิดบัญชีม้า
เราใกล้บัญชีไหม
มันมี เราจากัน300แล้ว
นานไหม
น่าจะแบบปีที่แล้ว
ตอนนั้นเรายังเรียนหนังสือไหมหรือว่าไม่เรียนแล้ว
เพิ่งเรียนจบม.6พอดีเลย
ไม่เรียนจบหกซึ่งค่ายใกล้อะตอนนั้น
มันบล็อกเฟซไปเลยอะไม่รู้กันว่าใครมันเป็นแบบหมู่ในเฟซเลยอะแบบ
แต่ได้เบี้ยไปแล้ว300เรา
มัน
ซึ่งก็ตอนนั้นเราให้ทางบัญชีไปเลยเหรอ
ไม่ค่ะมันให้แบบมันให้เอาทางบัญชีไปเลยอะ
ซึ่งน้องรู้ไหมว่าการที่เขาขายบัญชีมันผิด
ไม่รู้อะตอนนี้
เนี่ยมันจะส่งผลให้เราถ้าว่าคุมไม่มันไม่ได้คุมเลยเนาะนี่ข้อมูลของเราใช่ไหม ซึ่งน้องรู้ไหมว่าก็เอาไปใช้ในการหลอกลวงในการกระทำความผิดนะ มันไล่บาทนี่ความเสียหายของผู้เสียหายในคดีนี้
เอาติดกรุงเทพเชียงใหม่
เป็นแสนเนาะ นะเนี่ยจำนวนเงินที่ว่าผู้เสียหายก็เทียบไป121,500 บาท จากการที่เราขายบัญชีไปแค่300 บาท นะเนี่ยมันเกิดผลกระทบนี่แกคดีเดียวเลยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวทำบันทึก แล้วก็เดี๋ยวส่งไปยังสถานีตำรวจภูธรชุมพรตามหมายจับนี้
ไปวันนี้เลยเหรอ
ไปวันนี้ครับ นะ เรารับทราบไหมเนาะ เราเป็นบุคคลเดียวกันไหมกับหมายจับนี้ ไม่เคยถูกจับมาก่อนตามหมายนี้ถูกต้องไหม โอเคจะถูกต้องนะ
มาเลยที่นี่มาเรื่อย
มาเลย
นะ ตอนนี้ก็ กำลังบันทึกจับกุมนะ ก็ตามรายละเอียดสักนิดหนึ่งเพราะว่าจากการค้นดูประวัติของเรานะ ก็เคยถูก ดำเนินคดีกับการฉ้อโกงแบบนี้เรื่องของบัญชีมาเนี่ย เรานึกออกไหมว่าเราเคยไปโรงพักไหนมากี่ทีนะ
ไปมาได้ทีแล้ว
ไล่ทีมีที่ไหนบ้างจังหวัดไหนบ้าง
มีเชียงใหม่ค่ะแล้วก็กรุงเทพ
เชียงใหม่ยันกี่
แห่งเดียวค่ะคนเดียวค่ะ
รถ แห่งเดียวถึงกรุงเทพกี่แห่ง
สามแห่งค่ะ
สามแห่ง ไอ้ที่เชียงใหม่ยันกี่บาทอ่ะที่ว่าเข้าใจไปโลกเขา
โยธาเบิ้ลค่ะ
50,000ถึงที่กรุงเทพอ่ะ
กรุงเทพเป็นเส้นค่ะแต่ว่าก็เอาแบบขายแล้วกันแบบสี่เบิ้ลอะไรขนาดนั้นเด้งก็พอได้เจรจาก็ได้
40,000 ที่กรุงเทพเสียกี่บาททั้งหมด
ประมาณทั้งหมดเป็นสามเองค่ะประมาณเส้นละบาทเลย
แสนกว่าบาท ซึ่งก็หลังจากกรุงเทพมีที่ไหนเลย
ไม่มีแล้วค่ะเนี่ยที่
ไม่มีก็มาชุมพร
ชุมพร
นะของชุมพรเนี่ย มันเป็นการหลอกนะเป็นการหลอกเกี่ยวกับการกู้ยืมเงินแบบนี้นะซึ่งก็มี ผู้เสียหายก็หลงเชื่อ นะ จนว่าผู้เสียหายก็สูญเสียเงินเนี่ยทั้งหมด121,500 บาท ถือว่า ตามที่เราถูกดำเนินคดีเคสนี้มากกว่าเพื่อนไหม
นั่นค่ะ
มากกว่าเพื่อนเลยใช่ไหมพอ เหตุเกิดที่ชุมพรนะพื้นที่ของสภ.เมืองชุมพร เพราะฉะนั้น บัญชีมาตอนนั้นที่เราขายได้กี่บาท
อ๋อสวัสดีครับ
ขายได้กี่บาทตอนนั้น
ไม่แน่ใจว่า300หรือ400น่าจะ400ค่ะ
ถึงหลังจากที่ว่า
เดี๋ยวเล่นเกมมั้ง
เรา ไปถูกดำเนินคดีที่ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่หรือว่ากรุงเทพนะตามสถานีนครบาลนั้นนะ
เล่นเกมอะไร ไม่ เนี่ย
เงินที่เอาไปจดจ่ายใครเป็นคนนะ
รู้จักไหม
ไม่เต้ากับแม่
เอาเร็ว
อ๋อเขาว่าถึงเงินไม่เต้าก็ หมดไปหลายบาทอ่ะ
ใช่
เออเรารู้สึกผิดไหมปีตั้มจริง
รู้สึกผิดค่ะแต่ว่าตอนนั้นคือมันทำไปแล้วทำคนเดียวเท่านี้ไม่รู้ว่ามัน ตามมาแบบนี้
ๆถึงบัญชีนี้ทุกอายัดยัง
ต้องอายัดเลยค่ะ
ถึงนี้ไม่รู้ว่าจะมีคดีเพิ่มเติมอีกไหมเพราะว่าก่อนจะอายัดบัญชีไม่รู้ว่าเขาไปลอกลวงเขาไปทำความสูญเสียใครมั่ง
ใช่ค่ะ ตอนแรกคิดว่าหมดแล้วจะไปกรุงเทพอะไรแต่มันก็ยังมีมาเลยล่ะ
ว่าอะไรจิม ครับมาได้แล้วนะ
นั่นแหละมัน นะรอบนี้ก็ ถือว่ายังอยู่ปากใต้นะก็สภ.เมืองชุมพรไม่ต้องขึ้นไปถึงกรุงเทพที่กรุงเทพจบมาเลยใช่ไหม
จำไม่ได้
ก็ รอบนี้ก็ชุมพร นะ ในระหว่างเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวเจ้าหน้าที่ได้พูดเรื่องเบี้ยในการเหล็กกับการปล่อยตัวไหม มีไหมเจ้าหน้าที่ของตชด.ได้เรียกรับผลประโยชน์จากเราไหม
ไม่ค่ะ
ก็เบี้ยก็ได้ไม่ต้องจับได้มีไหม
ไม่มี
ที่บ้านที่ได้เจ้าหน้าที่ได้เอาจับทิ้นได้บ้างไหม
ไม่ค่ะ
ไม่มีนะเมื่อกี้ที่บ้านก็บอก ต่างตาต่างยายแล้วนะว่าป้ามาทำบันทึกที่สภ.ป่าบอนเดี๋ยวก็จะนำตรงที่สภ.เมืองชุมพร นะเดี๋ยวรายละเอียดของบันทึกจับกุมเราแลดี นะแลดีเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ทำบันทึกอยู่ นะแต่ว่าก็ตามยึดตามข้อหานี้แหละนะแต่ว่าเบื้องต้นอยากเราทราบก่อนว่าความเสียหายของคดีนี้มันอยู่ที่100,000 บาทนะ120,000นะ ก็เพื่อได้ทำใจยอมรับไปก่อนว่าจะแก้ไขปัญหายังไง นะไอ้เรื่องที่ผิดเลยก็ผิดไปนี่ต้องมาแก้ไขแหละ นะโอเคนะ